EP ที่3นะครับ ก็ติดเรียบร้อยแล้วนะฮะหมดกาวไป4กระป๋อง นะครับ ไม่รู้ว่าจะ แข็งแรงทนทานไหมนะครับ ติดในส่วนของหญ้าเทียม นะครับ ตอนนี้คนช่วยติดโอ้ <laughs> Pos Day หลับเรียบร้อยแล้วฮะ ไม่เหลือ ตอนนี้ก็ลุงอาร์มก็พา กินเลี้ยงชาบูนะครับผม บรรยากาศก็ร่มรื่นนะฮะที่บ้านลุงอาร์มร่มรื่นมาก นะครับ น่ากินมากดูเนื้อ ต้องรีบกินนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะเคอร์ฟิวแล้ว 4 ทุ่ม ก็ขี่กลับอีก1 ทุ่มเอ้ยอีก1 ชั่วโมงนะฮะ ใช่ไหมเฟกขี่กลับอีก1 ชั่วโมง ไม่ใช่ด้วย ครับก็ ที่ได้ลงรีวิว iPad Air ไปนะฮะ
แก้วน้ำอยู่ด้านหลัง
รีวิวเปิดกล่องใช่ไหม ไม่ได้เปิดด้วยตัวเองนะ พนักงานเปิดให้ <laughs> พนักงาน AIS เปิดให้อ้าว จบแล้ว ยากแล้วฮะ ไม่ได้เปิดด้วยตัวเอง ครับ ก็นอนหลับเพราะว่าเล่นทั้งวันเลยครับผม พอได้ขึ้นรถลุงอามไปซื้อกับข้าวแล้วก็ หลับเลยนะฮะไม่เหลือเลย ตอนนี้ก็รอดูว่า บรรยากาศตอนเย็นๆกินข้าวจะเป็นยังไง รอไฟติดด้วยฮะ อันนี้อันละ900 บาทใช่ไหมอาม900 กว่าบาทนะ สั่งจาก Shopee นะครับ เอามาติดนะ ก็สว่างเลยฮะ ประหยัดไฟด้วยใช้โซลาร์เซลล์นะครับ ดีเหมือนกันก็ให้ลุงอาร์ม <laughs> ให้ลุงอาร์มลองไปก่อนนะครับ ว่าจะใช้ได้กี่เดือนกี่ปีฮะ900ถ้าใช้ได้6 เดือนก็โอเคนะ ผมว่า นะครับ ในส่วนของ ไฟสอบถามได้นะครับ ใครที่ดูคลิปสามารถสอบถามได้ ซื้อที่ไหนอะไรยังไงฮะ ตัวนี้ก็ตั้งเสาเองนะฮะ ตั้งเสาเองเลยนะครับ อ๋อ ลืมตัดสีดำให้ ลุงอาร์มนะฮะ ก็โอ้ดูเปลี่ยนไปเยอะเลยนะครับ ดูสถานที่ <laughs> ดูดีขึ้น อ่างบัวนี่เอาขึ้นเองใช่ไหมครับ ก็เอาอ่างบัวขยับนะ เพื่อจะจัดในโซนนะ อ่างนี้ถ้าทาสีขาวจะสวยนะครับเนี่ย <laughs> โอเคครับ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรครับ ก็ดูเอา วันนี้มาทำหลายอย่างครับ จริงๆมียาแนวหลังคาด้วยนะฮะ แล้วก็เจาะรูท่อน้ำอีกนะครับ ก็เทปูนเป็นหลักนะครับ รู้สึกว่าเทปูนก็ เรียบร้อยไปได้ด้วยดีนะฮะ จอดรถ2 คันนะครับนี้ หน้ากว้าง 6 เมตรนะครับ คูณ 5 เมตรนะครับ รวมราคาแล้วนะครับ พร้อมเทปูนก็ประมาณ 40,000 นะครับ อันนี้ 30,000 หลังคา 30,000 เทปูนอีก 5,000 นะครับหมาก็ไปทดสอบแล้ว ชาบูก็ได้ไปทดสอบแล้ว นะฮะตรงนี้ โอเคครับ อาจจะติดลิขสิทธิ์เพลงจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ